วันนี้พามาดูที่มาของคำว่าประมวลรัษฎากร แจนพามาย้อนอดีตกันค่ะ เพื่อไปหาที่มาของคำว่าประมวลรัษฎากร แต่เราจะต้องย้อนเวลากันกลับไปเมื่อ แปดสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา วันนั้นคือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สมัยรัชกาลที่ แปด ทุกคน ได้มีการบัญญัติประมวลรัษฎากรขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย แล้วก็มีผลบังคับใช้ในปีถัดมา วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งก็คือ แปดสิบหก ปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งคำนี้สมาสมาจากสองคำคือประมวลกับรัษฎากร ประมวลคือที่รวบรวมกฎหมายที่มีลักษณะเดียวกันและหลายลักษณะไว้ในกฎหมายฉบับเดียวกัน ส่วนรัษฎากรมันมาจากคำสนธิสองคำรวมกันคือ ราษฎรกับอากร ซึ่งก็คืออากรที่เก็บจากราชราษฎรก็คือประชากรนั่นเอง สรุปเลยคือประมวลรัษฎากรมีความหมายว่าประมวลกฎหมายภาษีอากรทั้งหลายทั้งบรรดาที่จัดเก็บจากราษฎรหรือประชากรนั่นเอง ทีนี้ในปัจจุบันประมวลรัษฎากรก็ยังคงใช้สืบต่อเนื่องกันมา ผ่านการปรับปรุงแก้ไขมาหลายครั้ง เพื่อให้สอดคล้องกับกาลสมัยในปัจจุบันจวบจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆก็ขอฝากคำว่าประมวลรัษฎากรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย